ต้นนี้ค่ะมีชื่อว่าสาววาริน สาววารินต้นนี้ติดหน้าป้ายนะคะ แต่เดิมสาววารินเขาจะไม่ได้ป้ายนะคะ อันนี้จะเป็นไม้ที่เขาผ่าแผลงกันออกมา พอติดหน้าป้ายปุ๊บ บอนสีก็จะสวยงามมากยิ่งขึ้นค่ะ เพิ่มเสน่ห์สีสันลูกเล่นให้กับไม้ตัวนี้นะคะ แตกกอดีมากค่ะ ในการแตกกอของเขานะคะ ขึ้นอยู่กับวัสดุปลูกด้วย บอนสีจะชอบดินที่ค่อนข้างโปร่งนะคะ ระบบรากเดินดีเนี่ยไม้จะเจริญเติบโตได้ดีมาก กระดูกสวยงาม ปลายใบก็ถือว่ามีเอกลักษณ์อีกตัวหนึ่งค่ะ พอเลี้ยงทำเป็นกอนะคะ โดยเฉพาะไม้ที่เป็นใบยาว ใบหอก ใบไผ่เนี่ย จะมีความพริ้วไหวแล้วก็สวยงามมากยิ่งขึ้น ถ้าเลี้ยงนอกตู้นะคะ จะได้สีสันที่สวยเข้มกระดูกชัดมากยิ่งขึ้นกว่านี้ ท่านไหนที่ยังไม่มีนะคะ ก็รอเก็บสะสมได้เลยนะคะ ฝากกดติดตามช่องบ้านสวนอันดาไว้ด้วยนะคะ ไว้มีโอกาสจะมาลงแบ่งปันในคลิปขายค่ะ